<laughs> โปรโมชั่นแลกเชลมาอีกแล้วสินะ ไม่เพียง 50 บาทนะครับ รับไปเลยครับการ์ด CP เฟชมาร์ท ใช่หรือเปล่าวะ เอาละครับนี่ครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ รับโปรโมชั่นนะครับ 50 บาทนะต้อนรับการ์ดใหม่นะครับ CP นั่นเองนะครับผม โอ้โห มาดูกันครับ 50 บาทนะครับ อย่างละใบ เฮ้ย top 202 ใบนะครับ แล้วก็ top 101 ใบครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ไปเลยดีกว่า เอาละครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันเลย top 200 นะครับ เห็นคนอื่นในตัวแพงกันนะครับ ผมเห็นอินเนสตานี่300 ล้านเลยนะครับ ดูผมนะได้อะไร แค่ใบแรก โอ้โห เย็ดแค่4 ล้าน <laughs> โอ้โห204 ล้านถือว่าโอเคครับ โอเค top 204 ล้าน แต่เป็นการใหม่น่าจะได้แพงๆหน่อยเฮ้อ เอ้า กด โอ้โหเหี้ย4 ล้าน เอาแล้วครับเหลือใบสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับ มาครับ เอาครับ CP Best Top 100เพียงแค่คุณคลิกหนึ่งทีโอ้โห30 ล้าน เฮ้ยถือว่าดีนะครับลุยฟิโก้ว่ะเย็ดเค30 ล้านนะครับ ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเพียง 50 บาทนะครับ ถ้าสนใจก็เติมไปเลยนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดสับขากรรไกรกับผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ <laughs>